ในที่สุดไอติมก็แข็ง ดูสิโอ้โห แช่ลืมอ่ะ แช่ไปวันหนึ่งอ่ะ ลืมเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน สวยสวยๆเลยเนี่ย โอ้โห สีส้มด้วย orange อ่า อร่อยไหม
สีขาว
สีขาวไว้ โอ้โห แล้วข้างในอยู่สีแดง โห มันมีหลายหลายสีอะนะกินมากเลย เดี๋ยวพ่อขอชิมหน่อยสิ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
อ่า สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไอติมน้ำอัดลมกินกัน ใช่ไหมคะน้องข้าว อ่า วันนี้ เดี๋ยวมันจะมีสีอะไรมั่งเนี่ย สีอะไรมั่ง อันนี้ อันนี้สีอะไร
สีเขียว
สีเขียว อันนี้สีอะไร
สีขาว
สีขาว อันเนี้ย สีดำ
สีดำ
สีฟ้า สีส้ม แล้วก็สีแดง ใช่ไหม เดี๋ยวก่อน ต่อไปเอาอันแรกก่อน อันแรกสีเขียว สีเขียวเป็นน้ำเขียว น้ำเขียวใส่ช่องไหนดี เอาคุณแม่จับสิ สีเขียวใส่ช่องไหนดีน้องข้าว ฮะ
ใส่ตรงนี้
ใส่ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวใส่เลย เดี๋ยวคุณแม่จับมือน้องข้าวใส่เลยนะ อ่า
แล้วก็ใส่
เดี๋ยวข้าวปุ้นใส่เอง อ่า เดี๋ยวคุณแม่จับมือเขาข้าวปุ้นด้วยนะ เดี๋ยวไอติมล้นนะ เออ ว้าว ดูดูดูปึ๊บ โอ้โหย สีเขียว เรียบร้อย ต่อไปเอาสีอะไร เอาสีอะไรดีจานน้องข้าว ฮะ
สีนี้ยังไม่เทเลยอ่ะ
ยังไม่เทเลย เอาสีอะไรดีลูก เอาต่อไปจะเอาไอติมสีอะไร
สีนี้
สีฟ้า สีบลู บลูใส่ใส่ช่องไหน
ใส่ทางนี้
ใส่ช่องนี้ โอเค ใส่ช่องนี้ อ่า น้องข้าวใส่เองใช่ไหม อ่า เดี๋ยวดู ดูนะ น้องข้าวใส่ไอติมเองนะ อ่า ใส่ฮึบ ฮึบ โอ้โห สีบลูทำไมมันสวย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  ดูดิ โอ้โห เดี๋ยวมันออกมา มันต้องน่ากินมากๆเลย ต่อไปเอาสีอะไรต่อลูก เอาสีอะไรดีนะ อะไรดีนะ สีแดง สีแดงไงเลดเหรอ
สีแดงมันใหญ่
เหรอจ๊ะ อ่ะ
สีแดงมันจะล้นไหม
สีแดงมันจะล้นไหม ลองดูซิ สีแดงมันจะล้นไหม เอาใส่ดูสีแดง อ่า น้องข้าวใส่เองใช่ไหม คุณแม่จับมือด้วยนะ อ่ะ ใส่สีแดง ฮึบ โอ้โห สีแดงสวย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  โอเค
แม่จ๋ามันหกแล้วอ่ะ
แม่จำไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จ๋าเช็ดโอเคไหม เนาะ ต่อไปเอาสีอะไรต่อ
เดี๋ยวเขา
อ่ะข้าวปุ้นใส่เองข้าวปุ้นใส่เองโอเค
ทีนี้มันจะใส่ไปหมดเลยอ่ะ
ใส่ไปหมดเลยโอ้โหนี่ดูดิดูนี่มีสี สีสีแดงสีเขียวสีฟ้าโอ้โห มันน่ากินมากเลยนะเนี่ยไอติมน้ำอัดลมเนี่ย ต่อไปเอาสีอะไรต่อลูกเหลืออีกสามสี เหลือเหลือน้ำส้มสไปซ์แล้วก็โค้ก
ใช่ไหม
ใส่ใส่ไปแล้วสีแดงใส่ไปแล้วสามแล้ว เอาสีอะไรต่อไปดี
ทีนี้
เหลือสามสีลูก
ทีนี้
สไปซ์อ่าสไปซ์ อ่าเดี๋ยวน้องข้าวทำเองนะ อ่าเดี๋ยวคุณแม่คอยเป็นคนช่วยพอ อ่านี่ดูน้องข้าวนะน้องข้าวทำไอติมสไปซ์ต่อโหดูดิไอติมสไปซ์ใครจะได้กินเนี่ย โอ้โหดูดูมันซ่านะ โหถ้ามันเย็นมาแล้วเป็นไอติมแล้วโห มันน่ากินมากๆเลยเนี่ย อ้าวทีนี้เหลืออีกสองสีเหลือสีส้ม กับ โค้ก อะไรดี อ่าน้ำส้มต่อไปน้ำส้มเอาคุณแม่จับทีดิน้องข้าวจะถือไหวเปล่า ใส่ช่องไหนดี ถึงสองช่อง อ่า <laughs> น้องข้าวลังเลนะ น้ำส้มต่อไป โอ้ยมันน่ากินจริงๆเลยดูสิเนี่ย โหน้ำส้มอือหือเทแล้ว ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โหเป็นไง โห โอ้โหดูเสียงมันซ่ามัน มันน่ากินมากๆเลยเนี่ย ต่อไปถ้าแช่แข็งนะโอ้โหใส่แล้วนานไง ต่อไป สีสุดท้ายโค้ก นี่เลยเด็กๆชอบโคลาโค้ก มาหยิบมา ฮึบ เปิดฝาเลยช่องเดียว ฮึบ อ่า อ่ะน้องข้าวใส่เองคุณแม่ช่วยเฉยพอ อ่ะ ใส่ ฮึบโอ้โหดู อือหือ มันน่ากินนะเนี่ย โอ้โหสีสันสดใสนะ โอเค ในที่สุดก็ครบแล้ว นี่ นี่ดูนะสีแดงสีเขียว
มันต้องเอาอีก
แล้วก็บลู แล้วนี่ดู อันนี้ สี โค้กนะ แล้วก็สีส้มสไปซ์นะ เดี๋ยว เราจะเอาไปแช่ตู้เย็นกัน โอเคไหม โอ้ให้คุณแม่เดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็นกันโอเคไหมแล้วพอเป็นไอติมแล้วเราจะมากินกันโอเค โอเคไหมโอเคก่อนโอเคนะกล้องนี่เร็ว
โอเค
โอเคไหนโอเคทำยังไง <laughs> โอโอเคอย่างนี้ โอ้โหน้องข้าวคนสมัยใหม่ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกัน วาบ ในที่สุดไอติมก็แข็ง ดูสิ โอ้โห แช่ลืมอะแช่ไปวันหนึ่งอะลืมเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เราก็เรียกข้าวปุ้นมาแล้วนะ โอ้โห คำเมื่อคืนข้าวปุ้นเราจะกินไอติมทั้งคืนเลย บอกไอติมมันยังไม่เซ็ตตัวยังไม่แข็งเลย ดูดิเนี่ย โอ้โห สีมันสวยนะกินมากเลยเนี่ย เอาสีไหนก้อน ไหนลองหยิบมาดูดิ อร่อยเปล่า โอ้โห เป็นไง
สีแดง
สีแดงด้วย โอ้โห มันน่ากินมากเลยอ่ะ
ชิมสิมันอร่อย
โห เป็นไง แต่หยิบ หยิบอีกสิ โอ้โห สีเขียว อร่อยไหมดูดิ
ชิมดิ
โอ้โห
แล้วชิมสีเขียวดิ อร่อยไหม
โห มันน่าอร่อยมากเลยอ่ะ อ่ะข้าวปุ้นหยิบอีกหยิบอีก โห สีฟ้า บลู โอ้โห
แม่ชิมอันนี้
สีน้ำตาล บราวน์ โอ้โห ดู
อืม นี่อันนี้
นี่ โห มันมีหลายสีเนี่ย สวยสวยๆเลยเนี่ย โอ้โห
ชิมดู
สีส้มด้วย ออเรนจ์ น่า อร่อยไหม
แล้วก็ชิมสีขาว
สีขาวไว้
ขาว
โอ้โห แล้วข้างในอยู่สีแดง โห มันมีหลายหลายสีอะนะกินมากเลย
อร่อยไหม
เดี๋ยวพ่อขอชิมหน่อยสิ อือหือ อืม รสชาติมันอร่อยนะเนี่ย อืม อร่อยป่ะครับปุ้น โอ้โห อะดาดีฟิงละดาดีฟิงละ where are you Here I am here I am how do you do ไว้อือหือพอได้กินไอติม อือหือ มันอร่อยมากเลย อืม อันนี้นะครับ ก็เป็นการทำไอติมนะ ไอติมน้ำอัดลม แล้วก็อร่อยด้วย เด็กชอบ ใช่ปะคะ โอเค เด็กชอบ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะครับปุ้น บ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่นะ
อยู่กับกันไหมอ่ะ
<laughs> โอเค ครับผม